อันนี้เป็นหมึกดองน้ำปลากวนนะครับ
เทเลย ลองดู ห่อเข้าปากเลย
นี่นะครับ
เข้าปากเลยลูก ค่ะพบกับเรา Mom and
Son Family
วันนี้เราสองคนนะคะจะพามากินทะเลดอง วันนี้มีอะไรบ้าง
มีแซลมอนดอง
แล้วก็มีโอตาเตะดองนะคะ รวมถึง
ปลาหมึกดองครับ
และกุ้งดองค่ะ แล้วก็การดองนะคะก็จะมี2แบบนี้เราเลือกมานะคะ มีดองซีอิ๊วและดองน้ำปลากวน แล้วก็เครื่องเคียงของเรานะคะ นี่เลย รวมถึงน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มซีฟู้ด และก็น้ำจิ้มปลาร้าค่ะ และก็เครื่องเคียงนะคะของเราก็จะมีนี่กระเทียมโทนดอง มีข้าวแล้วก็มีสาหร่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้แซลมอนดองครับผม
ส่วนนี่นะคะเป็นโอตาเตะดองซีอิ๊วค่ะ มาแกะกันเลย น่ากินมากเลย
อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะครับ อันนี้เป็นหมึกดองน้ำปลากวนนะครับ
เทเลย
โอ้โห น่ากินทุกเมนูเลย
เราจะกินอะไรก่อนดีแม่
แม่กินโอตาเตะดีกว่า เพลงกินอะไร
แซลมอน
โอเค มากินกันเลย เพลงห่อสาหร่ายไหม
อ๋อครับเนี่ย
เดี๋ยวแม่ลองกินแบบ ไม่ต้องห่ออะไรก่อนดีกว่า นี่เรามากินโอตาเตะกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแบบดองซีอิ๊วนะ เราจะกินแบบเพียวๆ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมาก มีรสหวานหวาน แล้วก็หอยก็จะหนึบๆหน่อยนะคะ กินกับกระเทียมดอง อร่อยน้องเพลงลองชิมดู ขึ้นมาลูก
ใส่แล้ว
เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยไหม เดี๋ยวแม่ลอง กินแบบ ห่อผักดูนะ ต่อไปน่าจะลองกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย กุ้งนะ จะลองเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะคะ นี่น้ำจิ้มปลาร้าราดลงไปเลย ราด ยอดมาก กุ้งหนึบ เอาน้ำจิ้มปลาร้า แซ่บมากเลยค่ะ อันนี้อะไรโอตาเตะ
ครับ
น้ำจิ้มอะไรลูก อร่อยไหม ต่อไปเพลงจะลองกินอะไรครับ
จะกินกุ้งดองครับ
ลองเลยไปห่อ น้ำจิ้มหน่อยนึงมาลองกินน้ำจิ้มปลาร้าดูเขาแซ่บมาก ลองดู ห่อเข้าปากเลย
นี่นะครับ
เข้าปากเลยลูก ตักข้าวตามอร่อยไหมแซ่บไหม ตักข้าวตามเลย เป็นไง แซ่บ <laughs> อร่อยไหมกุ้งหนึบไหมหนึบหนึบหวานหวานนะ นี่แม่ลองห่อสาหร่ายดูบ้างว่าเป็นยังไงเมื่อกี้ลองห่อกับผักแล้วอร่อยมาก แล้วก็กินกับกระเทียมโทนดองนะ สุดยอด อันนี้ลองปลาหมึก ดีกว่า ปลาหมึก เอาหนวดเลย ใส่ไปเลย3 ชิ้น ตอนนี้แม่จะลองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็กระเทียมนี่เป็นไง เข้าปากเลยค่ะ ปลาหมึกสด น้องเพลงวางกับผักเลยเก่ง ห่อสาหร่ายด้วย เข้าปากเลย เป็นไงอร่อยไหม สุดยอด กินผักด้วย ต่อไปลองแซลมอนบ้างนะคะ นี่คำโตๆเลย เข้าปากเลย ตามด้วยน้ำจิ้ม ซีฟู้ด เข้าปากเลย กรุบเลยนะกรุบเลยไงกิน กระเทียมตามไหมน้ำจิ้มตามโอ้โห อ่ะลอง ข้าวตามผักตาม สุดยอดกินผักตาม
เดี๋ยวเราจะมากินปลาหมึกเพียวๆกันนะครับ
ลองดู เลยจิ้มจิ้ม เป็นไง
อร่อยมากครับ
อร่อยมากจิ้ม น้ำดองเขาก็อร่อยเนาะ น้ำจิ้มก็แซ่บน้ำดองก็อร่อย ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมทำให้เด็กกินผักได้ด้วยนะคะ แซ่บไหม สำหรับคลิปกินทะเลดองวันนี้นะคะก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
แซ่บมากๆเลยครับ
ค่ะก็เราสองคนนะคะจะพาไปทำอะไรจะไปกินอะไรหรือว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ลุยต่อ นะ แซ่บ